สวัสดีเพื่อนๆชาวขุนโจรมวยป่านะคะ
9-5
เดี๋ยวต้องหามุมไม้ก่อน9-5ค่ะ
ลงดี
ก็นะพี่ขอนิดหนึ่ง
เปลี่ยน
วันนี้เราอยู่กันที่ งานงิ้วสตึกนะคะ เดี๋ยวปรับ อ่ะทุกคนชัดเจนดีไหม ไม่ มาแล้วขี้เกียจเดิน
5-10
5-10นะคะตอนนี้คุณต้นไม้ป่านำนะคะด้วยสกอร์ ตอนนี้6-10แล้วนะคะ เป็นเซตแรกนะคะ วันนี้ยืนคู่กับแปะนะคะ เจ้าแปะนะคะเมืองน่าน
5-11
ก้องขุนโจรมวยป่านะคะฝั่งนู้นโยธินนะคะแล้วก็กล้วยท่วมโลกนะคะจับคู่กันนะคะ
ขุนโจรมวยป่าได้แต้ม
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะขอบคุณ ทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมนะคะ100 กว่าคนนะคะ พี่นก
5-12
เตะ วันนี้อยู่สตึกมิกเราอยู่สตึกพรุ่ง ส่วนภายในนะคะพี่นกเข้าชิงเข้ารอบรองแล้วนะคะชิงพรุ่งนี้
ขุนโจรมวยป่าได้แต้ม
ส่วนอันนี้เป็นโอเพ่นนะคะขุนโจรเราส่ง1ทีมนะคะก็คือกล้องกับแปะแล้วก็พี่นกสำรองนะคะ ก็วันนี้เป็นรอบแรกนะคะเป็นคู่แรกด้วยในรายการนะคะมาทั้งหมดเลยนะคะที่เราเห็นในงานเมืองพลในงานหนองสองห้องคืออยู่นี่หมดเลยเก่งบอล ทุกคนเลยเอาง่ายๆทุกคนอยู่นี่หมดเลย นะคะ ชัดเจนดีนะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมนะคะเสียงดังนิดนึงนะคะเราอยู่ใกล้เวทีนะคะ
13-6
พี่นก โทรศัพท์หาเบยให้หน่อย ท่วมเลยนะคะ
ได้แต้ม
โทรหาเบยเดี๋ยวมันจะโทรเข้ามานี่ก่อน
13-7
โอ้โห FC โยธินค่ะขอบคุณทุกคนนะต้องเอากล้องหลบเมื่อกี้มันเตะแรงมาก
ครับ8-13
8-13ค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ก้อง แปะ ยกสูงมาก บล็อกเต็มบล็อกเลยค่ะ ขอบคุณ260คนดูนะคะ ชัดไหมทุกคนเอียงไหม เนี่ยจะรีบมาตั้งนะกลัวไม่ทัน กรรมการตัดสินว่าดีนะคะไม่อ้อมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะวันนี้เรามีตะกร้อนะคะที่บุรีรัมย์นะคะอำเภอสตึกนะคะ
เดี๋ยวที่ห้องส่งต่อครับ
อันนี้กล้วยท่วมโลกจับคู่โยธินนะคะในงานนี้ KFC พี่นก
เอาครับรวมแต้มเดียวนะครับ8-14
8-14ค่ะ บุรีรัมย์ได้ล็อกนะคะแต้มนี้จะเกมหรือไม่
เกมนักกีฬาเส้นครับ
เรียบร้อยนะคะ เปลี่ยนแดนนะคะ
นักกีฬาเปลี่ยนแดน
ไม่ทันเกมจาน กรรมการมองว่าลูกไม่ได้อ้อมนะคะยืนนอกสนามแต่ว่าก็คือเตะไปทางซ้ายอะค่ะไม่ได้ถ้าออกทางเส้นทางขวาก็อ้อมนะคะแต่เขาเตะไปทางซ้ายมันเลยไม่อ้อมนะคะ นี่กำลังเจรจากันอยู่นะคะ แชร์แล้วขอบคุณมิตรถาวรนะคะขอบคุณ300คนดูนะคะ นี่กล้วยท่วมโลกนะคะเปลี่ยนฝั่งเรียบร้อย ฝั่งโน้นเจ้าบ้านเลยค่ะจะต้องใช้คำว่าเจ้าบ้านนะคะวันนี้ มีหลายคนเลยโยชิน้องปาล์ม เก่งบอล อะไรอ่ะ คือเยอะมากเลยอ่ะทุกคนมาหมดอ่ะพายุสั่งน้อยเจ้าแจ๊บสายฟ้านะคะ มาหมดเลย เยอะจริงเยอะจริงนะคะเพราะว่า งานถ้วยนะคะอยู่อำเภอใกล้ๆกันนะคะก็เลยแบบได้มาเตะ เสกไม่เห็นค่ะวันนี้เสกไม่เห็นนะคะเจ้าแมนก็อยู่นี่นะแมนก็อยู่นี่นะ ตัวเตะเสกก็อยู่นี่นะคะ แล้วก็ ซันนี่ก็มานะทุกคนซันนี่ก็มา มาหมดเลย ที่จะนึกออกก็คืออยู่นี่แหละ ฮะ
คนดูเยอะจัง
อ๋อ เก่งบอลมาค่ะมานะคะ เก่งบอลนะคะเท่าที่เมื่อวานนะคะแพ้เจ้าปาล์มนะคะในรอบ8ทีมตกรอบไปนะคะเจ้าปาล์มเข้ารอบ4ทีมเก่งบอลแพ้ปาล์มนะคะเมื่อวานนี้ โยชิภูตะวันมาค่ะภูตะวันก็มาใครเป็น FC ติดตามเลยนะคะเดี๋ยวในไลฟ์สดให้ชม อันนี้ของใครเนี่ยของกล้วยเหรอ อ๋อ FC นะคะสวัสดีไทยสารนะคะสวัสดีทุกคนเลย
นักกีฬาพร้อมครับ 0-0
0-0ค่ะเซต2นะคะ เสิร์ฟไม่ข้ามนะคะเสียดายนะคะลูกนี้
เจไม่ปาได้แต้ม
ขุนโจรได้แต้มไปนะคะสกอร์นี้ รวยท่วมโลกนะคะ
ไม่หลายเพจ
มันก็ FC ก็ตามเพจอะไร0-1ค่ะ
0-1
เสิร์ฟกล้องเปิดง่าย เตะดีนะคะ
ขุนโจรมวยป่าได้แต้ม
แชร์แล้วป๋าขอบคุณนะคะขอบคุณไม่เห็นเข้ากทมเลยพี่สุชิน บุรีรัมย์มีเหลี่ยมนะคะแปรข้ามหัวนะคะกระจ่าแอคนะคะวันเสาร์ที่16นี้นะคะที่อุดรนะคะแล้วก็ ประมาณช่วงต้นเดือนนะคะจะเห็นเหลี่ยมใหญ่นะคะ
0-2
เดี๋ยวอุบไว้ก่อน ปักเขาให้นะคะเสิร์ฟเสียนะคะ
ขุนโจรมวยป่าได้แต้มเปลี่ยนทรง
เจอพวกเราได้นะคะวันเสาร์นี้นะคะในเหลี่ยมชิงเงินรางวัลนะคะชิงเงินแสนนะคะ3-0ค่ะเจ้าแปะเสิร์ฟง่ายๆนะคะลูกนี้ ซื้อบล็อกเป็นไงโอ้ยเตะดีค่ะ เตะดีเลย แชร์ถึง400คนดูเลยนะคะขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามเพจตะกร้อขุนโจรมวยป่าของเรานะคะ สนามไหนครับเหลี่ยมใหญ่เจอกันวันเสาร์นี้ที่
3-1
อุดร ชิดชนค่ะชิดชน มาดู เตะดีค่ะ
โอเค ผมได้แต้ม
ชนนะคะ มันเป็นเหลี่ยมแข่งงานถ้วย ในเหลี่ยมเสิร์ฟแปรข้ามหัวด้วยแล้วก็เป็นชิงเงินรางวัลด้วยนะคะ
3-2
สวัสดีทุกคนเลย400คนดูนะคะ โอ้ยอด
ผมไม่ได้แต้ม
<laughs>
เปลี่ยนทรง
เจนกก็ตรงข้ามเลยนะคะยืนอยู่หลังน้องนะคะคอยให้กำลังใจนะคะน้องในทีมนะคะ คนเริ่มเยอะแล้วนะคะข้างๆก็ข้างๆเป็นงานงิ้วเขาแสดงงิ้วนะเสียงดังนิดนึง ด้านขอบข้างก็จะเป็นร้านอาหารคนดูเยอะนะคะในวันนี้ เกิน400แล้วน่ารักนะขอบคุณทุกคนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์นะฝากติดตาม3-3ค่ะกล้วยเสิร์ฟค่ะ แข่งอยู่สตึกค่ะอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์เลยนะคะ กล้องเปิดลูกนี้ไม่ดีนะคะเสิร์ฟง่ายอยู่นะ แปะเสิร์ฟแปะเสิร์ฟฟรีเหมือนกันเลยอุ้ยเมื่อกี้นางเสิร์ฟเหมือนเสิร์ฟหยอดอยู่นะ แล้วเขาก็แตกด้วยพี่ต้นเสร็จปุ๊บพอเขาเด้งข้ามไปตังทอนมันไม่มีใครรับตะกร้อ กำลังตามมาเชียร์มาเลยเอ๋ ทีมงานบุรีรัมย์อยู่นี่หมดเลย4-3รุ่นเดอะรุ่นเล็กรุ่นใหญ่อยู่นี่หมดเลย แข่ง2วันค่ะแข่ง2วันนะคะ430คนดูขอบคุณนะคะ แม่เนททานข้าวยัง <laughs> เดี๋ยวรอพี่นกพาไปกิน
4เท่ากัน
4-4ค่ะกล้วยเซิร์ฟ ทีมนี้ก็จะไม่มีลูกเสิร์ฟนะคะเท่า ง่ายๆก็คือทีมฝั่งทางนี้จะลูกเสิร์ฟไม่ค่อยมีนะคะ งานนี้สตึกค่ะมาได้เลยมาเจอได้หมดเลยนะคะก็ทีมงานที่เตะตะกร้อทั้งเป็นตะกร้อลีกตะกร้ออาชีพแล้วก็ตะกร้อสายชิงเงินรางวัลอยู่นี่เกือบหมดเลยนะทุกคน เซตแรกบุรีรัมย์ชนะด้วยสกอร์15-9ค่ะ บอลมาค่ะนั่งอยู่ข้างๆเลยนะคะบอลมาค่ะบอลเก่งมาหมดเลยนะคะ
5-4
5-4ค่ะ เตะดีค่ะ
ผมดูผมได้แต้ม
บอลเก่งเตะคู่บอลเก่งเตะคู่ไหนเตะคู่ไหนกัน ไม่เห็นตารางเลยทุกคนประมาณคู่ สี่อะคู่สี่ คู่สี่
5
มันมีไม่รู้กี่คู่ยังไม่รู้เลยมันมีสายละ3คู่ วันนี้เตะจนดึกเลยแหละ คุณโจนสู้ๆ
ผมดูผมได้แต้ม 5-6
5-6
ไปดูผมได้แต้ม
เสิร์ฟออค่ะ นี่คู่แรกค่ะคู่แรก อันนี้คู่แรกนะคะ เนี่ยจะบอกว่าน่าชมทุกคู่เพราะว่าดีตั้งแต่ คู่แรกเลยมันไม่มีโอเพนคือตะกร้อไม่มีก๊อกแก๊กมาเลยนะคะตะกร้อแบบดีเลยที่เราเห็นแบบชิงถ้วยพระราชทานกันมาหมดเลยค่ะ นะคะมาหมดทุกคู่นะจะเจอดาวดังๆเยอะเลยค่ะ เวลานอกนะคะฝั่งขุนโจรมวยป่านะคะ
เข้ากันแล้วล่ะเข้ากันแล้วเข้ากันแล้ว
เดี๋ยวลงสนามครับ
ปูตะวันก็มาค่ะ โบก็มาค่ะ แต่ปักไม่มาเดี๋ยวเนาะ
7 5
พักทำงานครับ ทำงาน
ทำงาน
อยู่กรุงเทพ
โอ้ขอบคุณ
ว้าว แต่ก็รายการงานงิ้วอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ FC ขุนโจรนะคะบ้านผมสู้ๆขอบคุณนะคะขอบคุณจริงๆคนเยอะนะเนี่ยที่เนี่ย
7 6
7-6ค่ะกล้วยเสิร์ฟ แปะเปอร์เซีย
เดี๋ยวได้แต่
ค่าตัวนักเตะคงได้เยอะใช่เดินสาย 3-4 งานแล้วเนี่ยเห็นรอบๆแล้วตั้งแต่เมืองพล หนองสองห้องมาถึงสตึก แล้วเขาก็น่าจะเดินสายไปไหนอีกไม่รู้เห็นเขาพูดกันอยู่ FC บอลเก่งค่ะ
8 6
8-6ค่ะ แปะเปิดง่าย ยอด
สองไม่ปาได้แต้มเปลี่ยนทรง
ไอโย ไปแย่งดีกว่า กว้างกว่าวะ
ยอดมีแต่เวทใหญ่ๆแบบนี้เสียดายเกมสั้นไปหน่อยน่าจะเล่นเกมเนี่ย เขาจะเล่นเกม21ตอน ช่วงรอบลึกๆนะคะเพราะว่าทีมมันเยอะ ถ้าเรา21หมดอ่ะเตะพรุ่งนี้ก็ไม่เสร็จตัวเอง <laughs> ทีมมันเยอะมากเลยนะ เยอะมากเสกมาไหม
มากับพี่
ครับ
เตกับพี่ปายหรือเปล่า
เตะอ๋อเสกไปมาค่ะ จ่าปักเสกมาค่ะ โอ้ เตะดีค่ะ
ขอดูหินด้วยแต้ม
ดีค่ะเส้นนี้นะคะทางฝั่ง เจ้ากล้วยเป็นต่อนะคะเยอะเลยนะคะสกอร์เรามาดูนะคะฝั่งบุรีรัมย์ทำไง กล้องเสิร์ฟค่ะ
7 9
7-9ค่ะ สนามเดียวด้วยค่ะเตะสนามเดียวเลย สู้เสียนกคู่โนเต็งไม่ได้หรอกใช่ไหม
ขอดูหินด้วยแต้ม
เมื่อวานภายในโนเต็งตกรอบเรียบร้อยค่ะ <laughs> ตกรอบก่อนเขาเลย ส่วนพี่นกก้องแล้วก็ เจ้าหนึ่งเข้ารอบนะคะชิงวันพรุ่งนี้นะ
10
7-10ค่ะ โอ้ดีโอ้โหลูกสวยมากเสิร์ฟลูกนี้ ปีนี้มากาฬสินธุ์ไหมอุ้ยไม่แน่ใจเลยพี่ไม่มันต้องดูว่าวันไหนอะค่ะถ้าไม่ตรงกับ ต้องถามพี่นกอะพี่นกแกไม่ จะว่างเปล่า <laughs> ถึงจะได้พาเด็กๆไปนะคะ มาบอลเก่งมาค่ะ
ผมครับ10-8
10-8นะคะ โอ้ยหลังเท้าขวาลูกนี้
เหยียบเส้นครับเหยียบเส้นส่งครับ
เหยียบเส้นทรงนะคะ เข้าไปเยอะนะคะกรรมการจับเส้นนะคะสำหรับลูกนี้ เหยียบเยอะเลยค่ะ เหยียบเยอะเลยค่ะ
สวยงามเลยช็อตเด็ดเมื่อกี้ เสิร์ฟอย่างสวยเลย
เสียดายค่ะเสียดายกองเชียร์ด้านหลังก็เสียดายค่ะ กองเชียร์ไม่ใช่ใครนะคะเจ้าเจ็บสายฟ้า ขอบคุณ550คนดูนะคะ
10-9
10-9ค่ะวันนี้เนทรับหน้าที่เป็นแอดมินนะคะจำเป็นนิดนึง เจ้าแปะเปิดสวยเจ้ากล้องทำยังไงกล้อง ดี
โอ้โหจะไปได้แต้ม
ถ่ายคู่โยชิภูหน่อยได้ค่ะได้ค่ะเดี๋ยวเนทจัดการให้นะคะทุกคน ได้เลยติดตามไว้เลยเดี๋ยวเนทจัดการถ่ายให้นะวันนี้เพราะว่าน่าจะดูอยู่ดึกเพราะว่าจะต้องเตะ2แมตช์ไงเราเตะคู่ก่อนใช่ไหม คนอื่นก็จะต้องเตะจบก่อนแล้วถึงจะได้มาเตะอีกที
ครับ
จะได้ดูนะ
เท่ากัน
นอนดึกๆกันเลยนะทุกคน ยอด แปะยกค่ะ แขนโอ้ย
ผมเติมในการได้แต้มเปลี่ยนทรง
ขุนโจรได้แต้มค่ะเปลี่ยนส่งแล้วนะ โอ้ยจะ600คนดูแล้วฝากกดแชร์ด้วยนะคะเพื่อนๆนะคะขอบคุณทุกคนจริงๆนะคะที่เข้ามารับชมในวันนี้นะคะ วันนี้ชมเพจแล้วก็ขุนโจรมวยป่าไปก่อนนะคู่ใหญ่เยอะมาก
พร้อมนะครับ11-10
11-10ค่ะ กล้องยอดอุ้ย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  โอ้ย
โอเวอร์ครับ คุณเจอปาได้แต้ม
over net ค่ะ over net ค่ะ over net นะคะลูกนี้ นะคะลูกล้นนะคะเล่นลูกล้ำตะข่ายนะคะแต่ก็งานถ้วยเราจะ
นอกกันปะ
over ไม่ได้นะคะถ้าเป็นชิงเงินรางวัลเนี่ย เราจะต้องผู้ที่รับจะต้องรองเท่านั้นแล้วมัน over ได้แต่ว่าถ้าเป็นชิงถ้วยรางวัล over net ไม่ได้นะคะคือข้ามตะข่ายไม่ได้เลยนะคะทุกคน FC บั้งไฟสวัสดีคุณอัครเดชนะคะสวัสดีทุกคนเลย คนเยอะมากข้างๆก็ดูงิ้วกันแบบ ที่นั่นแบบแน่นเลยนะคะ
เอาไหมเข้าทันอยู่เล่น ล็อก12เท่ากันเลย
ทางด้านเจ้ากล้วยนะคะ ขอเวลานอกนะคะ ทีมนี้ก็จะเป็นกล้วย โยธิน แล้วก็ซันนี่มี3คนวันนี้ไลฟ์กี่คู่
คุณจูนสืบต่อนะครับ
คู่เยอะมากเลยนะ ก็อยู่จนกว่าจะเตะแมตช์สุดท้ายเลยอ่ะ มีเบิร์ดบอยไหมคะ
ดูครับ
<laughs>
12-10
เบิร์ดไปใต้ละ12-10ค่ะตอนนี้ขุนโจรนำนะทุกคนแต้มนำนะคะ ยกเป็นไงเต็มบล็อกเลย โอ้ยท่วมบล็อกไปเลยค่ะ
ดูผมได้แต้ม
ลูกแรกติดบล็อกลูกสองท่วมบล็อกไปเลยค่ะที่มาของคำว่ากล้วยท่วมโลก <laughs> ฝากติดตามด้วยนะคะ เอา2 ใน 3เซตนะทุกคน2 ใน 3เซตนะคะเราจะมาดูกันว่ามีเซต3ไหม สกอร์แต้ม15นะคะใน รอบแรกๆเนี่ย นครพนมชัดเจนเสียดายไม่ได้
น้องครับ
อยู่บ้านอดดูเลยสนามคุณจะ
12-11
นะคะสวัสดีคุณมังกรสวัสดีทุกคนเลยสวัสดีคุณตาลติดตามขุนโจรนะคะ คิดถึงเนียว
ดูผมได้แต้มเปลี่ยนส่ง
จริงๆอ่ะเน้นมองว่า เจอใครไม่สำคัญเลยตอนนี้เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าแข่งทุกคน เลือกไม่ได้เลยว่าจะต้องเจอคนนั้นคนนี้โอ้โห แข่งทุกคน
12 เท่ากัน
ช่วงนี้เดี๋ยวไม่เห็นเลย12เท่ากันค่ะเจ้ากล้วยเสิร์ฟค่ะ เปิด เตะดีมากปาล์มโบสมาค่ะมาค่ะทุกคนติดตามได้เลยนะคะน้องปาล์มก็มาค่ะ ปาล์มโบสก็มา ฟอร์มบีดก็มา คิดดูดิ มาหมดประเทศเลยเนี่ย
12-13
12-13ค่ะ ยอดหากล้องโอ้โหไม่ข้าม
ผมเติมมือไปได้แต้ม
14แล้วทุกคน ลูกนี้บุรีรัมย์ต้องเปิดแล้วก็
แต่ดูผมแต้มเดียวนะครับ
ชงแล้วก็เตะหายนะคะจากเกมปิดจ็อบนะ ไม่ฉะนั้นก็จะมี ฝั่งกล้วยก็จะมีโอกาสนะคะ12-14ค่ะ
12-14
เสิร์ฟฮาร์ป กล้อง ว่าแล้ว ไกลหน่อย ก็
ฟักฟักฟัก
โอ๊ย แก้วค่ะ เจ้าก้องใช้หัวนะคะ ลูกเมื่อกี้ดูจากหนึ่งบางชันมาค่ะซ้อมมานะลูกหัวเมื่อสักครู่ เมื่อวานภูโยชิได้แชมป์หนองสองห้องไปแล้วใช่ไหมเมื่อวานใครได้แชมป์
โย
ใช่ค่ะถูกต้องค่ะพุทธวันกับโยชิได้ไป
สนุกสนานกันเลยนะครับ
ชนะคุณจอนไว้ป่าชนะนะคะ2-0เซตนะคะ คู่ต่อไปเดี๋ยวเน็ตไลฟ์สดให้ชมนะทุกคนฝากติดตามด้วยนะคะ600ท่านนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะเก่งบอลมากค่ะมา คอยดูติดตามเลยนะ